วิธีทำให้ตัวเองดวงขึ้นแบบง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะดวงดี ดวงตก ดวงขึ้น ดวงต่ำนะคะ มันขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ ซึ่งหลายๆคนไม่รู้ค่ะ ตามกฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรามีคำศัพท์ในหัวนะคะ ด้านลบๆมากกว่าด้านดีๆนะคะคำศัพท์ในหัวด้านลบๆมากกว่าด้านดีๆ เช่น ชีวิตกูแย่มากรันทดเหลือเกินเหนื่อยมากเลยท้อใจเศร้าจังเลย ชีวิตกูจะมีอะไรดีกับเขาไหมทำไมดวงกูเป็นอย่างนี้กูดวงซวยชิบเป่งเลย อะไรก็ตามที่เป็นคำศัพท์ด้านลบในหัวคุณที่พูดแต่ละวัน หรือฉันไม่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยวะทำไมมันยากจังวะ พวกนี้เป็นคำศัพท์ที่ทำให้คุณดวงตกค่ะ กลับกันค่ะ ถ้าคุณมีคำศัพท์นะ การอารัมภบทหรือการนึกถึงสิ่งดีๆนะคะ ในหัวเยอะมากกว่า นั่นหมายความว่าชีวิตคุณดวงขึ้นแน่นอน เช่น ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงแปลงได้ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมาหาฉัน เงินทองไหลมาเทมา ฉันเป็นคนโชคดี จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แม้มันยังไม่เกิดขึ้น แต่ในหัวคุณมันมีคุณ